ในวันที่ฟ้ามืดมน เมฆฝนโปรยปลายลงมา รอคอยให้ถึงในวันที่ฟ้าสดใส
จะไม่มีตีโน่นนะนะคือว่าป้าลูกตามหลังอยู่คือว่าเดินตามหลังอยู่นั่นเลย กะมาก็อยู่นั่น
ไป เพื่อได้พบเจอกับวัน
ก็ไม่รู้อันกันเตียวเดิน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 จนถึงกับมันนั่นแบบจะโปรยบ้านก็จะนอนบ้านนู่นจะอยู่บ้านนี่แบบนั้นแหละถึงกับวันนั้นนี่มันมาพอมันมาถึงมันว่าจะเลยข้างหลังบ้านตึนนั่นให้เราอยู่ที่ถึงหน่อยว่ามึงอยู่ปลือน้ำเปะแล้วมัน ถึงหน่อยว่ามึงเล่รกสักที่อ่ะถึงมันว่าถึงรกกับมันว่ามันนี่อยู่แบบนั้นแหละกันหน่อยว่าอยู่เลย
ก็เริ่มเจ้าของตีไอ้ตีปักปิ้ง แล้วก็หลังจากนั้นก็ชาวบ้านก็ได้ มาช่วยกันสร้าง อ่าซ่อมแซมช่วยตีปักปิ้งและไอ้ซ่านไอ้น้ำแล้วก็พอว่าเพื่อนลงฟีดไปกระทั่งชาวบ้านที่ว่าที่ไปทำงานข้างนอกกันก็ได้ก็บริจาคก็ได้เอาเงินนั้นมาซื้อของปัจจัยในการดำรงชีพเช่นข้าวสารไข่ น้ำตาลมันพืชนั่นเลย แล้วก็ได้เปิดสมุด รับเบี้ยบริจาคก็ง่ายมันประมาณสักหมื่นกว่าบาทได้ แล้วก็ตั้งเจ้าก้องตีก็ได้ช่วยเหลือโตน้ำประปาไปง่าย แล้วแต่ตอนนี้ยังไม่มีท่วมที่ ก็วันนั้นตั้งตั้มกับประกันจังหวัดอิสลาม ในในทิศเจริต เขา สู่มาว่า จะสร้างบ้านให้ แต่ว่าตอนนี้ก็ยัง ไม่ได้รับ การติดต่อที่หลังจากนั้น
สวัสดีครับผมชื่อชาญชัย หาดดิน เรียนอยู่ประถมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนต้าตุมีครับ
ฝนโปรยปลายลงมา รอคอยให้ถึงในวันที่ฟ้าสดใส เธอยังคงต้องอดทน ฝันฝ่าอยู่เรื่อยไป เพื่อได้พบเจอกับวันใหม่ที่งดงาม
คือว่าอยู่โมันมันก็ดีนะแต่ว่ามันไม่มีงานให้ทำมันประดันเลย ซึ่งอยู่กินก็ไม่พอนะ เลี้ยงครอบครัวเลยมันก็ ก็ปูเก็บยางเนาะ
ปัดปากก่อน
เออเก็บยางจาวอาทิตย์ก็ปูก็ได้วันรายได้ก็ จามที่ทิพย์ปะนั้น เรื่อยๆนะพอได้ลูกได้กินนะเนาะ
ไอ้ที่ยังลูกอยู่กี่คน
สอง
สองคน
ค่ะ
ซึ่ง คนเล็กอายุเท่าไรล่ะ
สามปี
สามปี
เล่นอยู่กวากเลี้ยง
หมวกกันน็อก
ไปทำงานที่ที่เป้บางรุน บ้านผู้ใหญ่ จากนั้นดีเลยนะแต่ว่า แต่ว่ามีงานทำมานานแต่ว่าให้ลูก ได้ กินนมกินอะไรมันนั่นเลย
จะต้องเข้มแข็ง เธอจะต้องมีศรัทธา มอบหมายแล้วเดินหน้าเพื่อพระองค์ ในวันที่เธอท้อ อุปสรรคที่เข้ามาท้าถม ขอให้จงอดทนและมีวันไหว เราจะขอส่งต่อความรักส่งแรงพลังให้เธอก้าวไปสู่จุดหมายด้วยความหวังให้ความฝันเป็นดังตั้งใจ เราจะขอส่งต่อรอยยิ้ม ให้โลกใบนี้นั้นกว้างใหญ่ให้เธอและฉันได้เข้าใจ เราจะคอยอยู่เคียงข้างกันตลอดไป